โอ้โห แต่งตัวดีมาก
ใช่ครับวันนี้มาเต็มสูตรเลยพี่ต่าย
ก็ตอนนี้พี่ไก่มาถึงแล้วนะครับ พี่ไก่กับพี่ต่ายก็กำลังจะออกไปนะครับ ก็ เฮ้ยพี่ไก่น้องไปส่งรถแต่งตัวเรียบร้อยมากเลย ยิ่งกว่าผู้ใหญ่บ้านไปประชุมอีกไป
ครับวันนี้ กายพร้อมใจพร้อมครับพี่
พี่ไก่เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มเลย
ครับผม
ครับผม
โอ้สวยสวย
ก็ตามคาดนะครับ ฝนฟ้าครึ้มก็เปื้อน อันนี้พี่ต่ายพี่ไก่จะมาซื้อกาแฟแต่ว่าเขารออีก10 นาทีไม่รอดีกว่า ไปเลยพี่ไก่
อีก10 นาทีครับพี่ต่ายแต่ว่าเราจะไปเลย
ไปเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยแวะ
ครับผม
เนาะไป
กายพร้อมใจพร้อมครับพี่ต่าย พี่จะเอา coffee จะมีอเมซอนมันจะไม่มีออใช่ใช่
เอาเหรอ
ใช่ครับแต่ปั๊มไหนที่ไม่มีอเมซอนผมจะมี coffee ที่บาท
หมายถึงว่าถ้าปั๊มไหนที่มีอเมซอนก็จะไม่มีออคอฟฟี่ อันนี้พี่ไก่รู้เหรอ
เพราะว่านะ
เออไม่เป็นไรหรอกพี่ไก่ไปเถอะ
ใช่เรามีเนสกาแฟแล้วใช่ไหมพี่ต่ายเรามี 3 in 1
ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ไม่มีอะไรเลยครับผม
เดี๋ยวค่อยไปพุทธส่งก็ได้ไป
ได้ครับผม
หรือไม่ก็ไป ทางอื่นที่มันมีแวะได้อะไป
เออ ครับผมพี่ต่ายวันนี้อากาศดีนะ
อากาศดีพี่ไก่แฉะจนเมื่อกี้น่ะเออ กำลังจะไป พี่ไก่
ครับพี่ต่ายครับ
เดี๋ยวตรงนี้พี่ไก่ก็ยิงยาวไปก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะขับช้าๆนิดนึงพอดีมันทางมันแฉะแล้วทีนี้พอพ้นทางแฉะเดี๋ยวผมไล่ตามไป
ครับผมได้ครับผมไปรับคุณปิยพงศ์กันนะพี่ต่าย
ได้พี่ไก่ได้
Let's go.
<laughs> อารมณ์ดี ก็ให้ตอนนี้เราถึงไหนนะ
เมืองพล
ก็ตอนนี้พี่ต่ายพี่เน็กถึงเมืองพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาน้องมาจอด แป๊บหนึ่ง เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็กินข้าว เอาไปแล้วพี่ไก่กินข้าวก่อนนิดนึงไหมหรือว่าตรงนู้น ร้านกาแฟครับเปิดยัง
ร้านกาแฟเปิดแล้วครับพี่ต่าย
พี่ไก่จะไปกินอะไรในห้องน้ำ
นี่เลยคือข้าวเช้าของเรา
มัน3 ชิ้น ชิ้นละเท่าไหร่พี่ไก่
ประมาณสักบาทนะฮะ
40 4 3 12 120
อ๋อ 4 3 2 120 บาทเท่านั้นเองครับพี่ต่าย
พี่ไก่อะ
โอ้โหวันนี้พี่ต่ายใจปั้มครับผม
ไม่ผมออกค่าข้าวแค่นี้พี่ไก่เดี๋ยว <laughs> นอนทานพี่ไก่ก็จัดการ
เนี่ยครับเนี่ยพี่ต่ายวันนี้พาใจดีมากครับพี่ต่ายพามากินไก่5 ดาวครับวันนี้ครับผม
ไก่5 ดาว
เราไปทานไฟราย ของเราครับพี่ต่ายวันนี้
โอ้พี่ไก่มีอยู่ข้าวมากเลยนะ
ครับวันนี้ข้าวเช้านะครับที่ระหว่างที่เรานี่ขออนุญาตแกะแพ็กเกจ นี่ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวอันนี้แม่พี่เน็กห่อมา
ครับผม
โอ้แต่ว่าเยอะมากเลยนะ
ช่วยครับช่วย เรากินแบบ on the rock นะครับวันนี้ convert
เดี๋ยวกินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปซื้อนะ
ครับ นี่จัดเลยครับพี่ต่ายอันนี้เอาในถุงเลยนะครับ ไรซ์ ไวเลย
อันนี้ไก่
อืม ครับพี่ต่ายเดี๋ยวครับ นี่ครับโอ้ยมันใหญ่แบบ มันห่อนเพราะมันห่อนแล้วมันถือถุงยางมันไอ
ไม่ เออมันเป็นไอ
เอาออกแบบออกถุงยางแบบ
อันนี้แกะซอสนะครับผมมันไม่ได้มีตรงนี้ใส่ซอสนะพี่ต่ายนี่มัน อย่างนี้เลยครับผม อยากกินเลยครับผม เอาละครับผม มาเลยครับเด้อกินข้าว
หาเรื่องโดนตีนจัง
เจล อร่อยมาก
มันจะกินหมดไหมพี่ไก่
ไม่หมด
ก็ระหว่างรอพี่ไก่นะครับพักกับพี่เน็กก็มาดูปลากัน โอ้โหปลาไอ้นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาผู้ชายปลาครับ ปลาครับ ปลาครับ โอ้แสดงว่าเขาซื้อมาหลายบาทแล้วเนี่ย พี่ไก่พี่ไก่ พี่ไก่มาดูปลาเนี่ย ตัวยังใหญ่เลยพี่ไก่ พี่ไก่ไม่เอาไปเลี้ยงที่นา เอาจริงเอาไปปล่อยที่สระเนี่ย
มันเป็นปลาคาปลาผู้ชายครับผมปลาคาร์ฟ
โอ้โหพี่ไก่ตัวนั้นเล่นท่าพี่ไก่ โอ้โหตะแคงเล่นท่าสุดยอด ก็จะได้ไปเลี้ยงที่บ้านนะพี่ไก่เนาะ น่าจะหมดหลายแสนเนาะพวกนี้เนาะ <laughs> พี่ไก่พร้อมยังไป
ครับผมพร้อมแล้วครับผมวันนี้เรามูบานานะ
ไปเดินทาง แต่ละคนนี่พุงออกหน้าจริงไหม ก็อันนี้ก็พี่ไก่กำลังโทรหาลูกค้าอยู่นะครับ ก็ขับตามกันมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ถึงอำเภอศรีบุญเรืองแล้วนะ
ครับพี่ต่ายตรงรถโตโยต้าเลยครับพี่ต่าย
ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ บ้านลูกค้าหลังไหนพี่ไก่ซ้ายหรือขวาพี่ไก่
ขวามือพี่ต่ายตรงวีออสขายจอดเลย
ทราบพี่ไก่ทราบ ก็ตอนนี้นะครับพี่ต่ายพี่เน็กพี่ไก่ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วเรียบร้อย พี่ไก่เดี๋ยวลูกค้าเซ็นเอกสารเสร็จผม เช็ดรถลูกค้านิดนึงได้ไหม
ครับผมพี่ต่ายตามสะดวกเลย
เนาะ เพราะว่า
ครับเพราะว่าดูก็
มัน
ทางมัน
สภาพมันก็ได้พี่ไก่แต่ว่ามันยังไม่ถูกใจเราไงเราอยากให้มันเงาวับ
ครับผม แต่เราก็มาถึง
เช็ดไม่นานพี่ไก่
ปลอดภัยได้เลยครับพี่ต่าย
ได้จ้ะแม่จ๋า แม่กินข้าวยัง
กินแล้วมัน
แล้วพ่อไปใส่ละแม่
จังว่าไปเลี้ยงไว้มันกำลังโทรนำอยู่นี่
อ้าวตี อันนี้กับลูกค้ากำลังทำฝ้าใหม่พี่ไก่
กำลังตกแต่งภายในบ้านใช่ไหมพี่ต่ายครับเป็นตีฝ้ายอย่างสวยเลยครับ
พี่ไก่จ๋าพี่ไก่จ๋าพี่ไก่เอานี้ออกหน่อยพี่ไก่
เอากันชนใช่ไหม
ไม่กันชนไปนี่แหละ เอ้ยผมลืมปลดล็อก
ไปแล้วคุณละ
โอ้พี่ไก่แต่งตัวหล่อมากเลยพี่ไก่จ๋า
พี่ต่ายโอเคปลดล็อกแล้วพี่ต่ายเอา
ปลดล็อก เอาเราเอากระเป๋าเอาของเราลงพี่ไก่วิทยุเอาลง ไอ้นี่เอาไว้ลูกค้าในรถ
เราไม่ได้แถมใช่ไหมครับพี่ต่าย
วิทยุกระเป๋าไม่แถมแก้วเราก็ออกมาเลยพี่ไก่มาทิ้งเลยแก้วเรา
อันนี้ก็คือเรากำลังจะ
เราเอาขนไปไว้ที่รถเราก่อน
ครับผมอันนี้โอเคนะพี่ต่ายอันนี้ถือไปไหมกระเป๋าเอกสารพี่ต่ายได้เซ็น
เอกสารเซ็นอยู่พี่ไก่เอกสารเซ็น
โอเค แล้วถูกไม่รุดนะ
ได้พี่ไก่เอาไปไว้ที่รถเลยก็ได้เอาไปยัดไว้ในรถก่อนพี่ไก่
ได้เลยครับ
เราจอดไปตรงไหนนะตรงนั้นเนี่ย
เส้นยังอยู่ก่อน
เซ็น พี่ไก่ได้ติดปากกามาไหม เข้าไปบ้านลูกค้าก่อนมา
ครับผม
พี่ไก่ถือเอาให้ลูกค้าเซ็น
โอเค
โอ้สุดยอดเลยพี่ไก่
พี่ต่ายเดี๋ยวผมประกาศมาเลยผมไม่ได้มา
มันไปตรงอำเภอป่ะครับ ครับแมนครับ ติดตามข้างในครับ ครับไอ้ ขึ้นไปทางกัน
กับบุรีรัมย์ไปทางไหนใกล้
ภูเวียง ไปนี่นะครับทางเข้าเนี่ย ไปทางเก่าบ่ ไปนี่ เลี้ยวก็เลี้ยวขวาเลี้ยวกับไปเลี้ยวขวาน้ำประปาใช่ไหมครับ มันผ้าหวันผ้ารัดลงอะไรมาก
พี่ไก่ได้เอาปากกามาไหม
แต่พี่ต่ายผมไม่
เฮ้ยพี่ไก่โทรถามเมย์ยังว่า ได้ลอกลายเจซียัง บ่เป็นอย่างแม่เพราะของแม่แค่เซ็นเอกสารครับ
ก็อยากให้เล่ามา
มาเบิง
เบิ่ง
ไม่ได้มันไม่ผ่านไม่ผ่าน นะพี่ไก่
ครับพี่ต่ายเดี๋ยวผมนั่นเองพี่ทำไมต้องถ่ายก็ได้มั้ง
เอาให้มันสมศักดิ์ศรีพี่ไก่หน่อย
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ต่ายเช็ดไปเดี๋ยวผมถ่ายให้ คือไม่เอาคือประมาณว่าไม่ถ่าย คือมาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปเช็ดหน่อยเร็วๆ
พี่ต่ายผมถ่ายให้เอาแป๊บเดียวแล้วผมที่เหลือผมถ่ายเอาแต่ตอนถ่ายนิดเดียวเลย
เออเอา
พูดไหม
ไม่ต้องพูดไร
โอ้เห็นไหมครับผม ไม่พอมันเข้ากล้องแค่นี้แล้วผมที่เหลือผมเช็ดเอง ก็ผมอยากเอากล้องไงพี่ต่าย
ทำไมอ่ะพี่ไก่
นี่ครับผม โอ้โห
พี่เล็กจะสตาร์ทเครื่องไว้ทำไม
ฮะ เดี๋ยวไม่ร้องมันเครื่อง
อุ่นเครื่องไว้ผม
โอ้โหครับผมมุมได้ครับ
เฮ้ยพี่ไก่ผมหาคู่ก่อนนะพี่ไก่แป๊บนึง
ครับ
โอ้ยสาดความดี
นั่งได้ก็ได้แล้วแม่
มันข้างนี้มันห่อนไหมก็ถือว่ายังข้างในมันอยู่
ไม่อยากแม่ไม่อยากไม่อยากครับผม
ต้องไทยเองเหรอ
ถ่ายทุกช็อตพี่เด็กถ่าย คุณอะ
เดี๋ยวค่อยใช้ผ้านะพี่
มาน้ำกันจะคน
สามเนี่ย
บอฝนมันตกเนี่ย
โอ้ขอบคุณแม่
ก็เลยเช็ดจักหน่อย
ครับพ่อแม่แล้วแม่ มันเป็นหัวข้ามกับเรื่องมันอยู่แม่
โอ้โห
ตอนแรกผมว่าจะมีร่มไงพี่ไก่แต่ไม่มีร่มให้เราเลย
ผมเนาะเดี๋ยวจะมีเข้ามาจอดแล้วมีชายคามาแบบ โอ้แต่กล้องตัวนี้มันโอเคมากนะ
เน็กลดล็อกให้หน่อยเน็ก ไอ้รีโมทอยู่ตรงที่นั่งอ่ะตรงเก้าอี้อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราใช้เช็ดนี่เสร็จเราใช้ผ้าแห้งอีกรอบหนึ่งก็เสร็จเลยพี่ไก่จ้ะ เปิดยัง ฝนนี่ก็ดีดี คือตกจนเปื้อนอ่ะพอรถเปื้อนมันก็หยุดตก
อืม
สวัสดีครับ มาหาไผ่จ้ะ
มาชมรถพี่สาวนี่ล่ะ
อ
โอ้มาจ้ะมา
ืม
รักแต่ว่าแล้วเรา
แม่จ๋ามีแขกมาหาจ้ะแม่จ๋า
นี่ครับ
ไอ้จอยใส่คนนี้ใหญ่เลย อ้าวพี่นั่นบ้านเบิ่งรถงามแท้
อืม
มันจะมาหอดติหนูจะมาหอด
เนี่ยครับผม แต่มันโหดทางกันมาเร็วเลยอยู่ครับ มาเรื่อย
โอ้ยไปเอาออกไกลคนด้วยเนาะ
พี่ไก่
อันนี้ลูกค้าเพจลูก
YouTube พี่ไก่ ไหนๆพี่ไก่ผมวานฉีดร้อนหน่อยปะ อ่ะร้อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไก่ โอ้พี่ไก่ร้อนมาก
ร้อนตีละ ตัวดีเนาะขับรถเลย ตำรวจไหม
บ้านไปกินเขา เอาไปจ้อเลียดให้ชุ่ม เบาหวาน
อันนี้นะครับพี่ไก่ก็จัดการเปิดขวดใหม่เลย
นี่เอาแบบฉ่ำๆเลยพี่ต่าย
ช่ำๆเลยพี่ไก่จ๋า ให้มันระเบิดระเบ้อไปเลยพี่ไก่จ๋า
อันนี้ไม่ต้องเช็ดเนาะฉีดเลย
ฉีดเลย
เงาวับ
เช็ดแล้วผมเช็ดแล้วเมื่อกี้ แดดร้อนมากพี่ไก่
ครับผม
โอเคฝั่งนู้นเลยพี่ไก่
โอเคครับผม
กูพาพี่ไก่มาลำบากเนี่ยผมรู้สึกผิดมากเลยนะ
ไม่พี่แต่มันมีอะไรที่มันลำบากกว่านี้ แต่จะลำบากกว่านี้
สบายใจ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปใส่นอ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
มารอบหน้าจะได้มาออกยาคัน
ครับผม
เชิญในบ้านครับผม แม่จ๋าแขกมาจ้า เดี๋ยวเหงื่อเข้าตา
เอาผู้บริหารคนเคยเขียบ
อันนี้ล่างเรียบร้อยแล้วครับ
ล้างแล้วมันไม่ฝนตกว่ะ
แล้วก็เช็ดเคลือบได้เลยครับผม
ทางมาฝนมัน ฉ่ำๆเลยมันในตกไปถ้ามันขึ้น
โอเคพี่ไก่เรียบร้อยเอานี้เก็บที่รถเลยพี่ไก่จ๋าไปเดี๋ยวให้ลูกค้าเซ็นเอกสารแป๊บนึง กดตัวเนี้ยถ่ายภาพนิ่ง
ครับ
คือมันถ่ายได้ขนาดเดียวกันเลย
พี่เน็กไปนั่งได้ไหมพี่เน็ก
เรื่องพ่อกับแม่พ่อมาคือเอารถตามแก
เดี๋ยวเอาอีกขั้นหนึ่งเนี่ย
ที่บ่ตูด
อีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวให้มันออกให้อีกขั้นหนึ่งออกให้อีกขั้นหนึ่ง เอาเลยเขาลงทางหมุนทางหมุน
ว่าสิ
บ่แพงดอก
นะ
บ่แพง
ตรงนี้แม่จ๋า
ครับ
เดือนละเท่าไหร่บ่น่ะ
เดือนละหมื่นกว่าบาทแน่นี่ล่ะ
ตรงนี้จะแม่จ๋า
จักเดือน
ไม่วัน เหลือปีละประมาณ7 ปี
จ้ะเอาเกชื่อ
บ่แม่นบ่เรื่องงวดมันจะงวด
72จ้ะ
72 งวด6 ปี 6 ปี
เอาไปเจิมมาแล้วจริง
ยังจ้ะอันนั้นป้าย
ป้ายแดงเขาเปลี่ยนกันใส่ครับ อันนี้ว่ามาไก่เลยครับนี่ให้พิเศษเลย รถออกไหนก็ไป
รถออกลายก็ไป
คนอยู่ในบุรีรัมย์เองอ่ะลูกค้าในบุรีรัมย์เองว่าได้ไปครับป้ายแดงอ่ะ
สองที่ข้างบนกับข้างล่าง
ซื้อรถบ่ซื้อปีเขาขึ้นเงินแหมจะมันซื้อบ่ดีคักได้ผิดก็ฮอดกับผู้ขายรถ
โอ้ปี
ปีนั้นน่ะคนซื้อร้านซื้อรถให้
ปีนั้นหารถเลยลูกค้าตรงนี้เลยแม่
โอ้ยมันเป็นแท็กซี่จังเม็ดแล้วไปซื้อจากหยังเป็นหยังยังคือบ่ลืมไปเที่ยวอยู่หนองบัวได้ด่ากันจ้ะ
ขอบคุณมากครับผม
เขาบอกซ้อนเขาแม่เขาซื้อแม่
ช่างครับ
ปีนั้นเนาะปีขึ้นเงิน
เอาเดี๋ยวพี่ไตเนาะพอแล้วเนาะ
โอเคโอเคพี่ไก่
ตอนนี้ก็เลี้ยวขวามันบอก
จ้าแม่ครับแล้วนะครับขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ เดี๋ยวมาซื้อบัวเด้อ
นี่นายห้อยนายห้อย
โอเคตายไปเลยเดี๋ยวไงมาเรียนใหม่ครับ
มีแต่ตัวใหญ่
โอ้ยโอ้พี่ไก่ร้อนมากเลยพี่ไก่จ๋า ไปไปพวกเราไปพี่ไก่จะเลี้ยงข้าวแล้วเย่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 
ไปจอดทางไทยคอย โอเคครับผมวันนี้เราสำเร็จภารกิจแล้ว น้องอูนะครับบ้านที่เขาบอก
พี่ไก่พี่ไก่ปิดวิทยุไว้ก็ได้พี่ไก่
ปิดยัง
ปิดไปยัง
เนี่ยตัวนี้
อืม
ว่ากันตัวอีกดิ
บอกเล่นทั้งวัน <laughs> ไปเดี๋ยวพี่ต่ายพี่ไก่พี่เน็กไปหากินข้าวก่อน